สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนที่รักทุกคนนะครับ ก็วันนี้คงทราบกันแล้วว่าเราเรื่องการประชุมกับกกต.วันนี้ก็เลื่อนไปก่อนนะครับก็จะเป็นพรุ่งนี้ 10 โมงที่กองทัพอากาศนะครับก็ เลยแจ้งให้ทราบเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องต่อไปที่อยากจะเรียนก็มีหลายเรื่องนะครับที่เป็นคำถามจากกลุ่มต่างๆรวมทั้งสื่อมวลชนนะครับก็เลยอยากจะมาชี้แจงนะครับมีอยู่2เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คงเป็นเรื่องของอำนาจหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีและก็ความเป็น ผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีของผมเองนะครับอันนั้นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องคือเรื่องที่มาของนายกรัฐมนตรีนะมาจากที่ใดได้บ้างซึ่งก็ถามกันอยู่และก็พยายามที่จะหาทางออกกันอยู่นะครับเราก็ควรจะคุยกันนะครับเพื่อที่จะให้ได้มีความเข้าใจและก็ได้ช่วยกันหาทางออกต่อไป นะครับแล้วเรื่องที่3ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ข้อเสนอต่างๆ ที่ควรจะหากันและควรจะทำการ พิจารณากันอย่างไรนะครับเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องอำนาจหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีและ ผมเองซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ อันแรกเลยนี่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าความเป็นคณะรัฐมนตรีของชุดปัจจุบันนี้มีอยู่สมบูรณ์นะครับอันนี้โดยอ้างอิงจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านไปเนี่ยนะครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับที่ ระบุว่านะครับ ความเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับของ รัฐมนตรีที่เหลือ ที่ไม่ขาดคุณสมบัติคือผู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการพิจารณาเรื่องของคุณถวิลเนี่ยนะก็ ให้ดำรงอยู่ต่อไปนะ ให้อยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะเข้า มารับหน้าที่นะครับอันนี้ระบุไว้ชัดเจนโดยท่านได้พูดถึง กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 180 182 และ 181 นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็น คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเหมือนกันกับหลายครั้งที่ผ่านมาเช่นในสมัย ของท่านสมัครสุนทรเวชนะครับแล้วก็ในสมัยของท่านสมชายนะครับก็สอดคล้องกันเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็น รัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีของชุดที่เหลือปัจจุบัน 25 ท่านเนี่ยมีอยู่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญและตามคำวินิจฉัยของ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ แล้วอีกอย่างก็คืออยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผูกพันองค์กรทุกองค์กร ไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรี วุฒิสภาสภาผู้แทนราษฎรหรือศาลต่างๆก็จะต้องยึดถือคำวินิจฉัยนี้ไปด้วยนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ คณะรัฐมนตรีก่อนนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง การปฏิบัติหน้าที่ของผมเองเนี่ยนะฮะคือหลังจากที่พอคณะรัฐมนตรีชุดนี้ยังอยู่เนี่ยนะครับก็จะต้องมีการใน พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับพ.ศ. 2534 ซึ่งมีการแก้ไขกันมาเป็นระยะเนี่ยนะมาตรา 10 เนี่ยนะครับได้บอกไว้ว่าให้คณะรัฐมนตรีชุดที่เหลือ ไม่เกี่ยวกับชุดเก่านะฮะเราก็ประชุมวันที่ 7 พฤษภาที่ผ่านมาโดยมีเฉพาะ 25 ท่านเนี้ยก็คัดเลือกกันตามข้อนี้ที่บอกว่าให้คัดเลือกจากรองนายกรัฐมนตรีก่อน ถ้ารองนายกรัฐมนตรีไม่มีก็ไปถึงรัฐมนตรีเลยจริงๆ 25 คนเนี่ย เป็นนายก ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกได้หมดเลยนะ ตามข้อจำกัดนี้แต่ว่าเมื่อการประชุมครั้งนั้นเมื่อวันที่ 7 พฤษภาเนี่ยก็เลือกผม ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็การปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะต้องปฏิบัติตามกฎหมาย และกฎหมายรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัดตามมาตรา 178 เดี๋ยวจะมีเอกสารแจกนะครับเพื่อที่จะเพราะเรื่องมันเกี่ยวกับกฎหมายทั้งนั้นซึ่งเป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องทราบเพราะว่าสิ่งที่เราจะทำไม่ว่าองค์กรใดก็ตามเนี่ยประชาชนก็ตามเนี่ยต้อง ทำไปตามกฎหมาย รัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เรียนไว้นะครับแล้วก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับถือเป็นเด็ดขาด นะครับมีผลผูกพันรัฐธรรมนูญ นะครับคณะรัฐมนตรีศาล และองค์กรอื่นของรัฐดังนั้นเมื่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้ถือว่าความเป็นรัฐมนตรีของคณะรัฐมนตรีนี้ นะครับแล้วก็ ผู้ที่จะปฏิบัติหน้าที่อันนี้ก็ต่อเนื่องมาถึงพระราชบัญญัติ บริหารราชการแผ่นดินนะผู้ที่มาปฏิบัติหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นก็จะ มีอยู่และทำหน้าที่ต่อไปอันนี้ก็เป็นข้อที่หนึ่งนะที่อยากเรียน อันที่สองนะครับคำถามต่อไป สำหรับผมเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีนายนิวัฒน์ธำรงเนี่ยมีอำนาจปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีได้เพียงใด นะครับได้เพียงใดนะฮะปฏิบัติได้เพียงใดแล้วจะทูลเกล้าเสนอพระราชบัญญัติต่างๆนะครับแม้กระทั่งการแต่งตั้งประธานวุฒิสภาได้หรือไม่เนี่ยนะครับคำตอบคือว่ามีอำนาจเท่ากับนายกรัฐมนตรีนะครับ เรื่องการทูลเกล้านั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งนะครับอันนี้ก็ทำได้นะครับว่าโดยมี กฎหมายอ้างอิงนะครับมีกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 189 มาตรา 189 ที่บอกว่าผู้รับสนองพระบรมราชโองการเนี่ยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะต้องเป็น รัฐมนตรีขึ้นไปนะครับรัฐมนตรีก็ได้อย่างผมก็เรื่องการสมัยก่อนเป็นรองนายกเนี่ยนะแม้กระทั่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยก็เคยรับสนองพระบรมราชโองการในเรื่องต่างๆที่ได้รับมอบหมาย นะครับบางเรื่องก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีหรือบางเรื่องก็เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐมนตรีก็ได้แล้วนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องๆนะบางเรื่องไม่ได้ ประธานสภาประธานวุฒิสภาอย่างเงี้ยได้แต่ว่าจะเป็นระดับเลขาหรือข้าราชการทั่วไปไม่ได้นะครับอันนี้ระบุไว้ชัดเจน นะครับตาม มาตรา 195 แล้วก็ ต้องเรียนว่าในกรณีที่เราสนใจอยู่เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับพระราชกฤษฎีกา เลือกตั้งนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องเรียนว่าพระราชกฤษฎีกาเนี่ยเป็นกฎหมายของฝ่ายบริหาร นะครับที่ต้องดำเนินการไม่ใช่เป็นอำนาจหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติหมายความว่าเมื่อออกแล้วไม่ต้องไปส่งเข้าสภาเพื่อ ให้โหวตให้พิจารณานะครับเป็น เครื่องมือหรือว่าเป็น เรื่องของฝ่ายบริหารที่ต้องดำเนินการไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ และก็ในกรณีการทูลเกล้าเพื่อมีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งนั้นรองนายกรัฐมนตรีผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี สมัยก่อนนะครับเคยเกิดเรื่องนี้เคยเกิดมาก่อนแล้วก็ รองนายกรัฐมนตรีที่ทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี สมัยนั้นคือนายชวรัตน์ชาญวีรกุลเนี่ยนะครับ สมัยท่านนายกสมชายนะครับก็ได้ใช้อำนาจหน้าที่ปฏิบัติ ทูลเกล้าเสนอพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งนี้เนี่ย ที่ผมเห็นมาเนี่ยประมาณ2ครั้ง นะครับก็ได้เคยเกิดเหตุ มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียน ให้ความมั่นใจเพิ่มเติมนะครับว่า อันนี้เป็นเรื่องที่เคยปฏิบัติแล้วก็ได้ทำมานะครับแล้วก็ ขอยืนยันว่า มี อำนาจหน้าที่ที่สามารถทำได้นะครับ เรื่องต่อไปนะครับอยากพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับที่มาและคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีนะครับมีการพูดกันถึงเรื่อง นายกรัฐมนตรีมาจากมาตราอื่นได้ไหม อะไรทำนองนี้เนี่ยนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ในกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนนะครับว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องมาจากอะไรฮะ ต้องมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับจะต้องมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีการประชุมสภาและสสผู้นั้น จะต้องได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรนะครับถึงจะตั้งมาเป็นนายกรัฐมนตรีอันนี้เป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 171 และ 172 ซึ่งพูดถึงกระบวนการดังกล่าวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยนะที่พูดถึงการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีไว้ชัดๆเนี่ยนะ ไว้อย่างชัดแจ้งเนี่ยมีอยู่มาตราเนี้ย171 กับ 172 เท่านั้น มาตรา 7 ก็ดีหรือมาตราอื่นๆก็ดีไม่ได้กำหนดชัดเจนอย่างนี้ นะครับไม่ได้มีกำหนดไว้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนอกจากไม่กำหนดไว้แล้วเนี่ยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครั้งที่ 9 2557 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยได้ระบุไว้ชัดแจ้งว่า รัฐมนตรีที่เหลือ และก็รวมถึงรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีที่ทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไป จนกว่า นะครับจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญคือที่ได้รับการเลือกตั้งเนี่ย เข้ามาทำหน้าที่แทนนะครับอันนั้นคือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่ง อันนี้ผูกพันคณะรัฐมนตรีด้วยหมายความว่าไงคณะรัฐมนตรีเนี่ยท่านใดท่านหนึ่งบอกอยากจะเลิกแล้วเนี่ยขอลาออกเนี่ยนี่ มีประเด็นนะครับว่าได้กระทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่หมายความว่าไม่สามารถทำได้ นะครับถ้าทำไปก็จะมีประเด็นข้อกฎหมายที่อาจจะต้องถูกฟ้องร้อง หรืออย่างไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเรียนให้ทราบว่าหนึ่ง นะครับการตั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องเป็นไปตาม กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 171 172 นะครับมาตราอื่นไม่ได้ระบุไว้ชัดเจนอันนั้นข้อที่ 1 ข้อที่2เนี่ยยังมีคำวินิจฉัย ของศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะครับเมื่อครั้งที่ผ่านมาว่ารัฐมนตรีที่เหลืออยู่25 คนนี้ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดที่มาจากการเลือกตั้ง เข้ามาแล้วถึงจะไปได้นะครับอันนั้นก็เป็น2เรื่องที่อยากจะเรียนยันที่มาของนายกรัฐมนตรีนะครับว่าควรจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับ คำถามต่อไปที่อาจจะมีก็คือว่า รัฐบาลกำลังจะปฏิเสธข้อเสนอ ของวุฒิสภาและฝ่ายต่างๆเรื่องเกี่ยวกับการแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีคนกลางหรือนายกรัฐมนตรีมาตรา 7 ใช่หรือไม่ ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าอย่างที่ผมเรียนเนี่ย กฎหมายรัฐธรรมนูญระบุไว้ชัดๆอย่างนั้น 171 172 นะครับมาตราอื่นไม่ได้กำหนดแต่นี้ท่านมีแนวคิดต่างๆเนี่ยแนวคิดอย่างไรเนี่ยท่านต้องบอกมาว่ากฎหมายใด กฎหมายรัฐธรรมนูญข้อไหนหรือกฎหมายใดข้อใด ที่ท่านอ้างอิงที่จะแต่งตั้งคนดังกล่าว เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหากท่านไม่มี กฎหมายรองรับแล้วเนี่ย จะดำเนินการต่อไปอย่างไรส่งไปทางรัฐบาลรัฐบาลก็ทำต่อทำอะไรต่อไปไม่ได้นะครับแม้ท่านจะไปทำเองเนี่ยนะก็จะต้องติดปัญหาในการนำเสนอทูลเกล้าต่อไปเพราะว่า เราทำอะไรเนี่ยมันต้องทำตามกฎหมายถ้าไม่ทำตามกฎหมายเนี่ยก็คงไม่มีผู้ที่จะทำงานต่อทำให้ นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการประจำไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือจะเป็นสภาก็ตามนะครับถ้าไม่ถูกกฎหมายเนี่ยก็คงไม่มีใครกล้าที่จะ นำเสนอนำสนอง พระบรมราชโองการนะครับอันนี้ก็เป็นไปตามเราต้องปฏิบัติ หน้าที่นี้ให้เป็นไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายอื่นๆตาม กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา178 178นะครับเดี๋ยวมีเอกสารแจกไม่ต้องจดก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเรียนอย่างนี้ว่าเราก็ไม่ได้บอกปฏิเสธนะครับว่าท่านจะไปคิดไปทำไปอย่างอื่นไม่ได้ นะท่านทำได้แต่ก่อนท่านทำเนี่ยต้องคิดถึงข้อกฎหมายก่อน นะครับการเลือกตัวบุคคลเนี่ยผมว่าไม่ยากนะครับเลือกใครคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเนี่ยผมว่าไม่ยากกระบวนการ ที่สำคัญที่สุดคือเรากำลังใช้กฎหมายใด กฎหมายรัฐธรรมนูญเปล่ามาตราไหนหรือกฎหมายอื่นใดเพื่อทำการนี้เพราะว่าอันนั้นเป็นหัวใจถ้าไม่ผ่านข้อนี้ก็ทำต่อไปไม่ได้ พอเข้าใจไหมแม้จะทำมายังไงก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายมันทำไม่ได้ นะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนเพื่อทราบผมจึงอยากเรียนอย่างนี้ครับ ที่ได้เล่าให้ฟังเนี่ยผมว่าผมอยากจะเรียนว่ารัฐธรรมนูญและกฎหมาย หรือกฎระเบียบของสังคมเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญของการทำให้คนจำนวนมากเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างสงบเรียบร้อยมีความสุขนะครับ แล้วก็กฎหมายระเบียบกฎทั้งหลายเนี่ยนะเป็นข้อกำหนดให้คนในสังคมเนี่ยปฏิบัติเหมือนกัน ทำให้เกิดความเป็นธรรมความเสมอภาคเท่าเทียมกัน หากไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบแล้วก็จะทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมหรือความไม่เสมอภาคเท่าเทียมกันในสังคมซึ่งจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดความไม่สงบในประเทศได้ โดยเฉพาะยิ่งขณะนี้สำหรับประเทศไทยเราเนี่ยนะในช่วงวิกฤตเนี่ยนะ กลุ่มต่างๆโดยเฉพาะยิ่งสถาบันหลักๆของประเทศองค์กรอิสระรัฐบาลเองกลุ่มคนทั้งหลายกลุ่มมวลชนทั้งหลายเนี่ยจำเป็นเหลือเกินครับที่ต้องยึดมั่น ในกฎหมายกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตลดความแตกต่างให้เกิดความเป็นธรรมนะครับทำให้คนเท่าเทียมกันคนในชาติเพื่อที่จะทำให้ประเทศชาติสงบร่มเย็นคือนี่เป็นเรื่องสำคัญกฎหมายเรียนสั้นๆคือว่า กฎหมายกฎระเบียบทั้งหลายเนี่ยมันทำให้คนปฏิบัติเหมือนกัน นะใครทำผิดก็ถูกลงโทษ นะใครไม่ทำผิดก็อยู่กันได้ดี ตรงนี้สำคัญเป็นเรื่องของการให้ความเป็นธรรม ความเสมอภาคความเท่าเทียมกันในสังคมเนี่ยมันจะทำให้คนอยู่ด้วยกันอย่างสงบเรียบร้อยมีความสุขแต่เมื่อใดก็ตามเกิดไม่ ยึดในกฎหมายกฎระเบียบเนี่ยก็จะทำให้พอคุณทำอย่างนี้เนี่ยไม่ตามกฎหมายกฎระเบียบเนี่ยก็จะกระทบอีกกลุ่มหนึ่ง นะเมื่อกระทบอีกกลุ่มหนึ่งก็จะทะเลาะกันเอง เพราะฉะนั้นเรื่องการปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบเป็นเรื่องที่จำเป็นสำคัญอย่างยิ่ง นะครับ จะบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตมีเหตุการณ์ต่างๆเพราะฉะนั้นยกเว้นกฎหมายบางข้อ สมมติ คำถามคือเมื่อคุณยกเว้นอย่างนั้นแล้วเนี่ย อาจจะเป็นประโยชน์กับกลุ่มหนึ่งอีกหลายๆกลุ่มอาจจะไม่เป็นประโยชน์ก็จะเกิดความไม่เป็นธรรมก็จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยากจะเรียนครับว่าวันนี้ทุกองค์กรควรจะต้องปฏิบัติหน้าที่ ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายต่างๆอย่างเคร่งครัดเพื่อจะทำให้ คนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขถ้าคุณทำผิดกฎหมายคุณก็โดนทำโทษตามกฎหมายไปเถียงอะไรไม่ได้ ถ้ายึดกฎหมายเป็นหลักแต่ถ้าไม่ยึดเป็นหลักแล้วคุณไปทำผิด คนนี้ผิดได้คนนู้นก็ผิดได้ก็ไปกันใหญ่นะครับอันนี้ก็เลยอยากจะเรียนท่านสื่อมวลชนว่า สิ่งที่อยากจะมาเรียนวันนี้ในขณะที่ เรากำลังทำงานหลายๆอย่างเนี่ยแล้วก็มีคำถามหลายเรื่องครม.นี้ถูกต้องไหม รองนายกที่ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีมีอำนาจหน้าที่อย่างไรหรือไม่เราจะมีนายกรัฐมนตรีที่มาจาก กฎหมายข้ออื่นอย่างไรได้บ้างไหมอันนี้ก็พยายามเรียนเพื่อทราบนะครับจะได้เพื่อความเข้าใจของมวลชนและสังคมต่อไปครับขอบคุณนะ